อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา โอละหังปะ โพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนันสันเทชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโยโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปาลิลาหูปสมานัง ธรรมเตเชนะโสตินานัสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา โอละหังปะโพธัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุทีเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตันปิยัง กันตังสาริปุตโตภค วันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปะสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปาลิลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปะสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพโรคาวุปสเมตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา โอระหังปะโพธัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวยะเยสักโก ปัจชังทัสมิงนิกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภ วันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัง สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปสเมตุเต สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปาลิลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปสเมตุเต สักขตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพโรคาวูปสเมตุเต